สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ GEEJI FORD JEEDJAD กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะจี้มารีวิวรถอีกแล้วนะคะ รุ่นที่อยู่ด้านหลังของจี้คันนี้นะคะ Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าเป็นกระบะยกสูงนะคะ ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยสำหรับ Open Cab ของเรานะคะของ Ford Ranger เลยอ่าคันที่อยู่ด้านหลังของจี้คันนี้ก็ตอนนี้แต่งจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ค่ะหน้า Raptor นะคะ มาดูกันว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วจะดูสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูจี้รีวิว ฝากกดติดตามช่องให้กับจีจี้จี๊ดจ๊าดด้วยนะคะ วันนี้ไปดูจี้แต่งรถกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น XL Plus Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ความแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะสำหรับออปชั่นคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพฝากระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ชุดแต่งวันนี้ที่ที่แต่งให้กับลูกค้าว้าวมากๆเลยค่ะ ก็คือหน้า Raptor นั่นเองเห็นไหมคะ Open Cab เราก็สามารถแต่งเป็นหน้า Raptor ได้ แล้วก็แต่งออกมาดูดีแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะสำหรับตัวด้านบนตัวสกู๊ปนะคะ ที่ใส่ให้กับลูกค้าเป็นสกู๊ปสีดำด้านนะคะ ตกแต่งออกมาแล้วก็คือตัดกับตัวฝากระโปรง ซึ่งฝากระโปรงจะเป็นสีดำเงานะคะ แต่งออกมาได้ดูเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือหน้า Raptor นั่นเองนะคะ ตัวตัว Raptor เนี่ยหน้ากันตัวกันชนหน้า Raptor เนี่ยก็จะมีตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวกันชนนะคะ ตัว FORD Ford ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนจัดให้ได้หมด แต่ถ้าเกิดอยากได้เหมือน Raptor เลย ก็ต้องตามที่จี้รีวิวให้ก็คือตามนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไฟค่ะสำหรับตัวไฟตัวนี้นะคะอ่าจี้ใส่ในส่วนของตัวข้อไฟหน้าเป็นสีดำด้านเพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ ตัวซุ้มล้อจะเป็นชุดเดียวมากับตัวหน้า Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อทรงของ Raptor เลยนะคะ ที่ให้กับลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนแม็กยางให้กับลูกค้าค่ะ ยางที่จี้ใส่ให้เป็นยาง Hankook นะคะ แล้วก็ตัว ขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ แล้วก็ตัวแม็กที่ใส่ให้กับลูกค้าเป็นลายหยดน้ำค่ะ ก็ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ด้านข้างค่ะ ติดให้กับลูกค้าก็คือตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นลายสาดโคลนลูกค้าสามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มในส่วนของราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำด้านนะคะ คิ้วกันสาดชุดครอบต่างๆเป็นสีดำด้านนะคะ ออกแบบมาถือว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัว Open Cab ตัวนี้แล้วก็ราคาไม่แพงมาก และก็ตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ ตัวด้านท้ายค่ะ ตัวกระบะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะที่ติดให้กับลูกค้าจะเป็น Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยม แล้วก็ลูกค้าจะนิยมมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าทรงเนี่ยสวยดูสปอร์ตแล้วก็ดูลุยด้วยนะคะ แล้วก็ อ่าสีที่ใส่เนี่ยตัว roll bar จะเป็นสีออกดำด้านนะคะ แล้วก็จะเข้ากับชุดแต่งต่างๆ ตัวกระบะของเรานะคะ กระบะเนี่ยจะลึกอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด มิล บรรทุกหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ เพราะว่ารถยนต์ Ford เป็นรถยนต์ที่มีแชสซีชิ้นเดียวนะคะ ก็เลยทำให้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลุยน้ำลึกได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปลุยป่าลุยเขาแบบไม่ได้ลุยโคลนอะไรหนักๆมากๆนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าแบบ มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้อ่ะแล้วก็ตัวครอบไฟค่ะ ครอบมือเปิดปลายดาบใส่ให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านค่ะ มาที่ตัวกันชนด้านท้ายนะคะ สำหรับตัวกันชนด้านท้ายติดให้เป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะคะ ลายสัตว์โคนสติกเกอร์ก็มาถึงด้านหลังเลยนะคะ ออปชั่นเด็ดๆ โดนๆนะคะ ถือว่าครอบคลุมการใช้งานมากๆ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปดูภายในกันนะคะ ว่ากว้างขวางขนาดไหน แล้วก็นี่ Open Cab ติดเบาะแคปใส่พรมให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เบาะก็ใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้า ตัวพวงมาลัยนะคะ สำหรับออปชันรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา หก สปีดเท่านั้นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ พร้อม sync พร้อม sync ใหม่นะคะ ลูกค้ารองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ภายในก็มีด้านหน้าก็จะมี ถุงลม Airbag คู่หน้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ เวลาที่ลูกค้าบรรทุกหนักนะคะ พวงมาลัยจะเบา แต่ถ้าวันไหนที่ลูกค้าหลับขับรถ อ่าซิ่งหน่อยนะคะ ขับรถเร็วพวงมาลัยก็จะหน่วง ก็ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจในการขับขี่นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลายๆคนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีสีให้เลือกหลายสีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำนะคะ สีแดง สีบรอนซ์เงินนะคะ มีให้ลูกค้าเลือก ไม่ต้องไม่มีสีไหนที่เพิ่มสีเลยในราคา หกแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ออปชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นผ่อนหลักพันนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จีจี้เอามาแนะนำในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลายๆคน วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย